ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แผ่นดินไทยที่เรารักนะครับ ให้มั่นใจ เอาร้องเอง ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่
ใครจะอยู่ใครจะไปในระยะเวลาอันไม่นานนี้
คณะกรรมการกปปสพี่น้องครับ เป็นนักวิชาการอยู่
มวลมหาประชาชน เราพร้อมใจกันครับ ว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องหยุดงานเลยครับ มันดูถูกแม้กระทั่งมีการไปทำลายป้าย พ่อขุนรามคำแหง